ทำไมเลยอ่ะ
เชิญนะครับเชิญนายทหารนะครับท่านใดที่จะร่วมไหว้เจ้าพระภูมิเจ้าที่เชิญเลยนะครับ
ตอบยัง
หนึ่งสอง
เดี๋ยวไหมของของนายทหารหน่อยของนายทหารทีมที่จัดไว้ของนายทหารเชิญจุดไว้เลยเลยนะครับ ไม่รอเวลา
ไม่ไล่อะไรอ่ะ หลับตาดิ
ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญผู้การ ทหารกำลังพลทุกท่านนะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นกล่าวคำบูชาพระภูมิเจ้าที่ อิมัสมิง
อิมัสมิง
ทิสาภาเค
ทิสาภาเค
สันติภุมมา
สันติภุมมา
มหิทธิกา
มหิทธิกา
เตปิ
เตปิ
อัมเห
อัมเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อาโรคเยนะ
อาโรคเยนะ
สุเขนะจา
สุเขนะจะ
สูปะพยัญชนะ
สุปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
โภชนัง
โภชนัง
ปริภุญชันตุ
ปริภุญชันตุ
ชยมัง
ชยมัง
พละเทวา
พละเทวา
สัพพะโทสัง
สัพพะโทสัง
ขมันตุ
ขมันตุ
สัพพาโสถี
สัพพะโสถี
ภวันตุโน
ภวันตุโน
ข้าแต่พระภูมิเจ้าที่
ข้าแต่พระภูมิเจ้าที่
และเหล่าเทพยดา
และเหล่าเทพยดา
ผู้ทรงฤทธิ์
ผู้ทรงฤทธิ์
ซึ่งสถิตอารักขา
ซึ่งสถิตอารักขา
ภูมิภาคเขตนี้
ภูมิภาคเขตนี้
ด้วยวันนี้
ด้วยวันนี้
เป็นวันมหามงคล
เป็นวันมหามงคล
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เอ่ยยศชื่อสกุลครับ พร้อมด้วยกำลังพล
พร้อมด้วยกำลังพล
ตลอดทั้งผู้พักอาศัย
ตลอดทั้งผู้พักอาศัย
ในกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด แห่งใหม่นี้
ในกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ดแห่งใหม่นี้
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
บูชาสักการะ
บูชาสักการะ
แด่พระภูมิเจ้าที่
แด่พระภูมิเจ้าที่
ด้วยโภชนียาหาร
ด้วยโภชนียาหาร
อันประณีต
อันประณีต
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ขอพระภูมิเจ้าที่
ขอพระภูมิเจ้าที่
พระชัยมงคล
พระชัยมงคล
และเทพยดาอารักษ์
และเทพยดาอารักษ์
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
โปรดแผ่ปุญญาภินิหาร
โปรดแผ่ปุญญาภินิหาร
อภิบาลรักษา
อภิบาลรักษา
ปวงข้าพเจ้า
ปวงข้าพเจ้า
ให้ปราศจากทุกโศก
ให้ปราศจากทุกโศก
โรคภัย
โรคภัย
ทั้งอุปัทวันตราย
ทั้งอุปปัตตราย
อุปสรรคสิ่งขัดข้อง
อุปสรรคสิ่งขัดข้อง
นานับประการ
นานับประการ
จงเสื่อมจงเสื่อมสิ้นไป
จงเสื่อมสิ้นไป
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
แคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัย
ทำงานเพื่อชาติไทย
ทำงานเพื่อชาติไทย
ขอท่านจงโปรด
ขอท่านจงโปรด
ประทานพรให้
ประทานพรให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ประสบแต่สันติสุข
ประสบแต่สันติสุข
สิริสวัสดิ์
สิริสวัสดิ์
พัฒนาสถาพร
พัฒนาสถาพร
เจริญงอกงามไพบูลย์
เจริญงอกงามไพบูลย์
ในพระธรรม
ในพระธรรม
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ในที่ทุกสถาน
ในที่ทุกสถาน
ในการทุกเมื่อ
ในการทุกเมื่อ
อันหนึ่ง
อันหนึ่ง
ในวันนี้
ในวันนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จักบำเพ็ญทานมัย
จะบำเพ็ญทานมัย
กุศลมัย
กุศลมัย
สัพพมงคล
สัพพมงคล
ขอปวงเทพยดา
ขอปวงเทพยดา
ผู้มีจิตกุศล
ผู้มีจิตกุศล
จงทราบด้วยทิพโสต
จงทราบด้วยทิพยโสต
ได้โปรดมาร่วม
ได้โปรดมาร่วม
อนุโมทนา
อนุโมทนา
และเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญ
และเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อุทิศให้แล้ว
อุทิศให้แล้ว
จงทุกประการเทอญ
จงประการเถิด
สิทธิกิจจัง
สิทธิกิจจัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิลาโภ
สิทธิลาโภ
ชโยนิจจัง
ชโยนิจจัง
สัพพสิทธิ
สัพพสิทธิ
ภวันตุโน
ภวันตุโน
กำลังพลก็ปักธูปนะครับ ไม่ไม่ต้องปักที่อาหารปักใน กระถางธูป เชิญปักในกระถางธูปนะครับ ต่อจากนี้เชิญทุกคนไปไหว้พระสวดมนต์ที่ห้องทำงานผู้การนะครับ ปักข้างในก่อนนะครับ ผู้มาหลังจะได้ปักง่าย ดูถ้าไม่พอก็ดูพื้นได้นะครับ บริเวณเสา ข้างหลังปักลงพื้นก็ได้นะ ใครจะมาลาก็ให้ธูปหมดกันนะ
พี่อิงชอบมาลา
จองไว้เลยยัง
ลาคือกินอะไร
ในดับเทียน เชิญกำลังพลและท่านใดที่ไม่ติดภารกิจไหว้พระของการก่อนเราไปต่อ